กระบะเข้าใหม่นะครับทางซ้ายเกียร์ manual ทางขวาเกียร์ออโต้นะครับเรียกว่าการใช้งานต่างกันนะครับการใช้งานต่างกันเลยนะครับทางซ้ายเป็นรถบ้านทางขวารถหน่วยงานนะครับไมล์เดิมไมล์แท้ทั้งคู่และที่สำคัญรถมือเดียวทั้งคู่เลยนะครับไมล์น้อยนะครับมีไมล์น้อยไมล์แก่ไมล์กลางนะครับมีครบหมดทุกแบบนะครับรถทางซ้ายเนี่ยรถแค่ปีเดียวนะครับรถปียี่สิบสามหน้าหมูป่าตัวนี้นะครับทางขวารถหน้าหล่อล็อกโคนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับประวัติศูนย์นะครับไมล์เดิมไมล์แท้เหมือนกันนะครับได้หน้าหล่อล็อกโคปลายใช้นะครับเป็น Smart Cab นะครับตัวเตี้ยคันนี้นะครับแบบนี้ตัวเตี้ยเนี่ยล็อตนี้เข้ามาสามคันจากที่เดียวกันนะครับเข้ามาสามคันนะมีไมล์หกหมื่นไมล์แสนสี่นะครับแล้วก็ไมล์แสนหกแสนแปดนะครับมีให้เลือกสามคันเกียร์ออโต้นะย้ำเป็นหน้าหล่อเกียร์ออโต้นะครับมีเคลลี่บอยมาให้ครบนะครับส่วนทางซ้ายนะครับทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเกียร์ manual นะครับมีให้เลือกอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับมีไมล์หมื่นสามไมล์สองพันไมล์สี่หมื่นไมล์สองหมื่นมีครบหมดเลยราคาถูกสุดอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับรถปีใหม่ไมล์น้อยเครื่องนะครับตัวเครื่องเนี่ย สองจุดสี่ ลิตรเท่ากันหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเท่ากันเลยนะครับเลือกเอาชอบแบบไหนถ้าเกียร์ manual ทางซ้ายเกียร์ออโต้ทางขวานะครับถ้าบรรทุกหนักๆเยอะๆบ่อยๆนะครับใช้ต่างจังหวัดผมแนะนำคันทางซ้ายนะครับคันนี้เลยนะครับแต่ถ้าบรรทุกไม่หนักมากในใช้งานขับขี่คล่องตัวเลือกทางขวานะครับแรงม้าเท่ากันนะครับแต่ว่าการบรรทุกการใช้งานเนี่ยก็ต่างกันเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูนะครับ เริ่มจากนะครับเกียร์ออโต้ก่อนแล้วกันสามคันนะครับเกียร์ออโต้สามคันนะครับเอามาถ่ายดูหนึ่งคันเพราะอีกสองคันนะครับกำลังล้างสปาอยู่นะครับก็อันนี้เอามาถ่ายก่อนดิบๆก่อนเลยสภาพก่อนล้างนะครับก่อนล้างสปานะครับได้หน้าหล่อล็อกโคปีสิบเก้านะครับปีสิบเก้า สองคันปียี่สิบ หนึ่งคันนะครับนี่คือหน้าหล่อล็อกโคนะครับหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าเดียวกับตัวยกสูงนะครับหน้าเดียวกันนะครับโฉมเดียวกันเลยนะครับแต่ต่างกันเรื่องของความสูงเรื่องวงล้อแล้วก็เรื่องแหนบต่างๆนะครับการรับน้ำหนักต่างกันนะครับอันนี้ฝาเดิมฝากระโปรงเดิมๆสีสันพันรถสภาพเดิมนะครับรถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนไม่มีต่อต่อแน่นอนนะครับ การันตีให้เลยนะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกก็มีให้ครบแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวเจพัทนะครับปีสิบเก้านะครับทะเบียนหกสามหนึ่งสามเลยทะเบียนนี้นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับลายถังรังผึ้งแบบนี้ระบายความร้อนได้ดีนะครับไฟหน้าเดิมๆสภาพใสกริบๆนะครับดูได้เลยนะครับนี่โครมใสโครมกิ๊กแบบนี้นะครับใหม่มากนะครับย้ำว่าใหม่เลยนะครับเดี๋ยวล้างสปานะครับเปลี่ยนของเหลวให้บอกเลยว่าเริ่มต้นจากเราเริ่มศูนย์ได้เลยนะครับนับศูนย์จากเราได้เลยนะครับและราคาอยู่แค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเรทผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดพัน กว่านะครับแบบฟรีดาวน์นะ เจ็ดพัน กว่านะครับถ้านะครับ ประวัติดีเครดิตดีเนี่ยฟรีดาวน์ได้นะครับแล้วก็ถ้าจะนะครับจ่ายประกงประกันแยกก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับสันคมต่างๆสภาพชัดเจนนะครับสภาพชัดเจนเลยนะครับนี่สันคมนะครับชัดเจนแบบนี้นะครับ กระจกด้านหน้านะครับสภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับของเดิมของแท้จากศูนย์นะครับไม่ได้เบิกใหม่ด้วยแล้วก็ฟิล์มกรองแสงรอบคันติดมาให้ครบขนาด แปดสิบ นะครับกันศาสตร์นะครับก็ติดมาให้แล้วนะครับตรงนี้เนาะก็เพิ่มในเรื่องของเวลาฝนตกฝนตกนะครับมันก็จะไม่ไหลเข้ากระจกตรงนี้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างจะได้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้านะ สามารถแคปนะครับสีสันที่พันรถสภาพรอบคันเนี่ยเดิมเลยนะครับ หูจับเป็นโครเมียมนะครับเปิดดูด้านในนิดหนึ่งนะครับที่อยากดูก็คือในเรื่องของโครงสร้างนะครับรถมือสองจะซื้อนะครับควรดูโครงสร้างเป็นหลักเป็นหลักนะครับว่ารถเดิมไหมนะครับเครื่องเป็นยังไงนะครับนี่คือจุดสำคัญนะครับต้องตรวจแบบนี้นะครับต้องดูต้องเช็คแบบนี้นะครับเพราะสมัยเป้ซื้อรถเป้ไม่มีแนะนำแบบนี้นะครับไม่มีใครแนะนำใคร guideline ให้เราเลยนะครับเราไปสุ่มซื้อสุ่มซื้อเลยนะครับเลือกจะใหญ่ก็พอตอนนั้นนะครับคิดแค่นี้นะครับ เม็ดอาร์สปอตนะครับนี่ชัดคมทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับนี่ ชัดทุกเม็ดทุกจุดนะครับ สภาพรถสวยเดิมนะครับสภาพรถสวยเดิมนะครับเป็นอาร์ชัดๆคมๆสี layer เท่ากันนะครับรถไม่มีเรียกว่าพลิกคว่ำแน่นอนนะครับไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านในเรามีแอร์แบ็กซ้ายขวาให้ครบนะครับแอร์แบ็กก็คือถุงลมนิรภัยนั่นเองนะครับก็มีให้ครบคอนโซลนะครับสังเกตนะด้านหน้าจะเหมือนพวกรถอ่าเรียกว่า อูรฟอร์จูเนอร์นะครับสเปคเดียวกันเลยนะครับสเปคเดียวกันนะครับ สภาพรถเดิมๆนะครับ แล้วดูนะครับเอกสารต่างๆมีให้ครบนะครับ เอกสารต่างๆมีให้ครบนะครับมาจากไทยโอริกนะครับภาษีพรบปีละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับภาษีนะเบาๆถูกๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับย้ำเลยนะว่าถ้าเรื่องกระบะเนี่ยรีโวการขับขี่นะครับ แรง torque เนี่ยดีสุดๆแล้วนะครับดีสุดนะครับแล้วก็ลองมาก็นิสสันนะครับ ลองมาก็นิสสันนะครับแล้วลองไปอีกก็คืออีซูซุนะครับตัวเครื่อง สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าและดูนะครับข้อดีของการถอดบงถอดเบาะนะครับได้เห็นตัว body ตัวถังรถนะว่าเออรถมันเดิมจริงนะครับมันซื้อได้จริงนะครับก็เปิดดูเลยแบบนี้นะครับ โครงสร้างเดิมชุดประแจแม่แรงอยู่ครบนะครับประแจอยู่นี่แม่แรงตรงขวาไหมอ่าแม่แรงก็อยู่ครบเช่นกันนะครับอ่าสภาพเดิม นะครับสภาพเดิม นะครับอ่าหัวนงหัวน็อตต่างๆโครงสร้างสภาพเดิมนะครับโครงสร้างต่างๆสภาพเดิมนะครับซีลประตูต่างๆเดิมๆเลยนะครับและก็นะครับโครงสร้างรถด้านหลังเนี่ยตรงนี้ก็แกะดูได้นะครับแกะตรวจดูเห็นไหมครับเป็นอาร์สปอตเดิมนะครับแบบนี้คือเดิมอ่า ส่วนตัวแผงประตูนะครับสังเกตนะคำว่าสติกเกอร์คำเตือนตรงนี้นะครับอยู่ครบแบบนี้บอกเลยว่าแบบนี้ของเดิมของแท้จากศูนย์เลยนะครับไม่เคยหายนะครับไม่เคยหายนะครับอ่าเดิมนะครับเบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับข้อดีคือเบาะแบบนี้ไม่อมซับความร้อนนะครับไม่อมซับความร้อนนะอ่าเดี๋ยวล้างสปาให้นะครับพยุงพยางอยู่ครบแอร์แบ็กใช้งานได้ปกติคันนี้ใหม่กริปนะครับใหม่กริปเลยแล้วดูประตูนะว่าเดิมไม่เดิมนะครับดูเนี่ยซีต่างๆสปอตเม็ดอาร์คนะครับโครงสร้างนี่เดิมๆแบบนี้นะครับซีลเดิมสภาพเดิมนะครับ คันนี้ติดตั้งแคลิบอยมาให้นะครับครบเลยนะครับ แคลิบอยติดตั้งมาให้แล้วครบๆนะครับคำว่า Z Edition นี่ครับตัวนี้บอกเลยว่านี่คือของเดิมของแท้นะครับ สีเดิมนะครับ รถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ารถเดิมนะครับแม็กนะครับจะได้เป็นแม็กขอบสิบหกนะครับแม็กออกแบบมาคือรองรับในเรื่องของบรรทุกได้ ล้อหนึ่งก็สี่ร้อยโลนะครับบรรทุกได้เป็นตันนะครับแหนบอยู่ใต้เพลาถ้าเป็นตัวเตี้ยนะครับอ่ะช่วงล่างไม่ได้เหมือนรถเก๋งแน่นอนเพราะเป็นกระบะเน้นใช้งานนะครับล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังดัมเบรกนะครับดูซุ้มล้อป่องล้อต่างๆนี่ครับสภาพกริปสภาพเดิมแบบนี้นะครับ กระบะนะครับ บอกเลยนะถ้าเป็นตัวนี้หายากนะครับ เดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งเนี่ย แทบจะไม่มีเลยเข้ามานะครับรอบนี้นะครับก็รีบซื้อเข้ามานะสามคันได้มาแค่สามคันนะครับและหายากด้วยนะครับส่วนตัวบอดี้นะครับตัวถังในเรื่องของกระบะท้ายนะครับ ไม่ได้มีแม็กไลเนอร์ใส่มาให้ข้อดีคือเราได้เห็นตัวบอดี้ตัวถังว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับเดิมแท้ไหมนะครับนะครับตะเข็บรอยต่อนะครับเป็นยังไงอ่ะมาดูกันนะครับ ดูว่าโดนชนท้ายไม่โดนนี่ครับดูตรงนี้เลยซีลนี่ครับซีลต้องเดิมแบบนี้นะครับถ้าเจอซีลที่แบบมีนูนนูนใหญ่ๆนิ่มๆนะครับสังเกตเลยว่านั่นจะเป็นตัวซีลที่ทำมาใหม่แล้วก็ตีมาใหม่นะครับอันนี้คือโดนชนท้ายมาแน่นอนแต่แบบนี้คือเดิมตะเข็บรอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมๆ ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบนะครับซ้ายครบขวาครบแบบนี้นะครับอันนี้ตะเข็บเดิมนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับฝาท้ายของเดิมนะครับนี่ฝาท้ายของเดิมแน่นอนนะครับแบบนี้ ราคานะครับดีด้วยนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ สิบเก้า และเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับไม่ใช่เกียร์ manual นะครับด้านท้ายกันชนท้ายมีมาให้แล้วแล้วก็ติดในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยมาให้สองจุดซ้ายขวานะครับประมาณ สี่พัน กว่าบาทติดแล้วครบนะครับช่วงล่างนะครับสังเกตนะช่วงล่างนะครับจะเป็นแหนบห้านะครับแหนบห้านะครับออกแบบมาเพื่อบรรทุกเลยโดยเฉพาะนะครับท่อเดิมนะครับยางอะไหล่ต่างอยู่ครบตัวลุ่งลูกหมากไม่มีน้ำมันรั่วหรือเยิ้มนะครับอันนี้สภาพเดิมเลยไฟท้ายนะครับของเดิมของแท้นะครับไม่แตกไม่ร้าวใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับแล้วก็ชัดซีตัวเฟรมต่างๆนะดูได้เลยนะครับนี่เฟรมชัดซีนะครับของเดิมของแท้นะครับไม่มีปลอมแน่นอนแบบนี้นะครับเอาเอกสารมาตรวจดูได้จำไว้นะครับสี่สี่สองสองนะครับคันนี้ เดี๋ยวล้างสปาบอกเลยเหมือนใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นคราบปกตินะครับการใช้งานนะครับรถจะเกิดพวก คราบดินคราบฝุ่นมาเกาะแบบนี้ปกตินะครับ ส่วนตัวยางนะครับเดี๋ยวน่าจะพิจารณาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป้ดูยางแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับสี่เส้นนะครับคันนี้อ่ะถ้าใครซื้อคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ สนใจนะครับแอดไลน์มาโทรมาหาเป้ได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับตัวนี้นะครับถ้ารถหน่วยงานเนาะเขาไปใช้นะครับในโรงงานนะครับแล้วก็ใช้บางพื้นที่เฉพาะนะครับ จะเป็นแต่สองระบบนะครับแต่นะครับจะมีแต่ลมหนึ่งดอกแล้วก็เป็นแต่ปกติหนึ่งดอกนะครับ ส่วนเกียร์ต่างๆเนี่ยจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับไม่ใช่เกียร์ manual นะได้เกียร์ออโต้นะครับในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับดีเลยนะราคาดีด้วยนะครับ ตัวเบรกมือ manual ชุดเกียร์เป็นเกียร์ออโต้และก็มีโหมดการขี่ให้สามโหมด Eco และก็โหมด Power แล้วก็โหมด Normal ปกตินะครับ บิดสตาร์ทให้ดูนะครับอ่ะ ติดสตาร์ทง่ายเครื่องแน่นเครื่องฟิตแบบนี้นะครับเปิดนะครับฝากระโปรงหน้าไว้เลยอย่าพาดูฝาหน้าเครื่องด้วยนะครับอ่าสภาพเดิมนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ Analog นะครับนี่สภาพเดิมไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน โลนะครับ เครื่องเสียงต่างๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับพวงมาลัย control ง่ายไม่มีคงไม่มีคอนนะครับนี่สภาพสวยเดิมแบบนี้หุ้มหนังดีเกตใหม่กริปเลยนะครับใหม่มากนะครับ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับปรับพับไฟฟ้านะอ่า central lock มีให้ลำโพงสี่ดอกรอบคันนะครับเครื่องแน่นเครื่องฟิตแน่นอนแบบนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้เดี๋ยวพาดูด้านหน้านะครับแต่ก่อนดูด้านหน้ามาดูอีกคันหนึ่งนะครับมามาดูเกียร์ manual กันบ้างนะครับเกียร์ manual หก speed นะครับเป้ก็ใช้เกียร์ manual มาก่อนนะครับย้ำเลยนะว่าเกียร์ manual ขับมันขับสนุกนะครับบรรทุกบรรทุกขึ้นเขาขึ้นดอยสบายนะครับสบายเลยตัวนี้เป็นตัวหน้านะครับ Z Edition ตัวหน้า Entry นะครับหรือหน้าหมูป่านั่นเอง สังเกตไฟหน้านะครับนี่จะมีความดูสปอร์ตมากกว่าดูดุกว่านะครับรมดำด้านในมานะครับอ่าแล้วก็มีสันนิคมต่างๆนะครับเล่นมุมเล่นมุมอย่างนี้นะครับตัว ฝากระโปรงเนี่ยจะมีโครเมียมรับนะครับในตัวของกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับเรียกว่าหน้าหมูป่านะครับจินตนาการนิดนึงนี่คือหน้าหมูป่านะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาอ่าทะเบียนหนึ่งสามหนึ่งแปดนะครับ รถเดิมสภาพเดิมนะครับสภาพคือสวยแบบใหม่เลยนะครับนี่คือหน้าใหม่นะครับหน้าใหม่อ่าร้อยห้าสิบแรงม้าเท่ากันนะครับแม็กเดิมแท้โรงงานขอบสิบหกนะครับ แม็กเดิมแท้โรงงานขอบสิบหกนะครับนี่สภาพเดิมนะครับอันนี้ยางยังใหม่กริบเลยรถปียี่สิบสามเนาะรถปีเดียวนะครับระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อแน่นอนนะครับ กระจกติดฟิล์มมาครบนะครับฟิล์มนะครับของเดิมของแท้นะครับกระจกมองข้างจะเป็นแบบพับมือนะครับไฟเลี้ยวในตัวมีให้พร้อมกันสาดติดมาครบหูจับมีกันรอยมาให้แล้วนะครับก็ติดมาแล้วครบเครื่องนะครับ สีสันที่มันรถสภาพเดิมเลยสีขาวนะครับมีสีขาวมีสีเทาดำแล้วก็มีสีบรอนเงินนะครับตัวนี้ไม่มีกันชนท้ายนะครับถ้าออกจากใหม่ป้ายแดงเลยเขาไม่มีให้นะครับต้องซื้อเพิ่มเท่านั้นนะครับ ห้าหกพันนะครับต้องซื้อเพิ่มเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็แม็กไลเนอร์นะครับนี่ก็บอกเลยว่าติดตั้งมาให้แล้วครบเลยนะครับพร้อมหูคล้องต่างๆใหม่กริปนะครับใหม่กริปเลยนะครับท้ายเดิมตะเข็บเดิมไม่มีชนแน่นอนนะครับนี่ ราคาคันนี้อยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับเพราะว่าใหม่น้อยแล้วก็ปีใหม่ด้วยรถปีเดียวนะครับถ้าปียี่สิบสี่ไมล์ สองพัน โลอยู่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับช่วงล่างเดิมท่อเดิมลูกลูกหมากเดิมทั้งหมดเลยนะครับสภาพยังกริปยังใหม่นะครับท้ายเดิมสภาพเดิมรถไม่มีชนแน่นอนนะครับรับประกันให้เลยนะครับถ้าเจอชนหนักพลิกคว่ำต่อต่อต่อรถจมน้ำนะครับรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับเฟรมชัดซีชัดชัดคมคมแบบนี้นะครับตะเข็บมันอาร์ครอยต่อเดิมๆนะครับนี่ครับเลขโค้ดนี้เอาไว้ดูได้นะครับ อยู่ที่หน้าเครื่องแล้วก็อยู่ที่เอกสารต้องตรงกันถึงซื้อได้นะครับ เก้าเจ็ดศูนย์สี่ นะครับอ่ะไปดูกันต่อนะครับ คันนี้น่าซื้อน่าใช้นะครับกระบะตัวเตี้ยงบนี้ปีใหม่นะครับใครหารถปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้ก็บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เบาะด้านในนะครับสังเกตนะ จะเป็นเบาะผ้าแล้วก็สภาพเนี่ยคือใหม่กริบเอี่ยมๆเลยนะครับเหมือนลูกค้าได้รถใหม่ไปใช้ราคาถูกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำว่าราคาถูกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะสปอร์ตนะครับเบาะสปอร์ตจะมีปีกแบบนี้นะครับมีปีกแบบนี้นะครับอ่าเกียร์เกียร์เป็น manual หก speed นะครับ เบาะหลังเป็นเบาะหนังตึงๆแบบนี้นะครับและดูนะนี่ครับ ยกดูนะครับตัวถังนะครับติดประแจแม่แรงอยู่ครบนะครับประแจแม่แรงอยู่ครบนะครับรถสภาพเดิมสภาพสวยเลยนะครับตะเข็บเป็นอาร์ครอยต่อโครงสร้างเดิมเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เดิมนะครับนี่สังเกตเห็นไหมเดิมๆนะครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับ คันนี้นะครับย้ำอีกทีนะรถเดิมนะครับรถเดิมนะครับสภาพเหมือนใหม่นะครับสภาพเหมือนใหม่นะครับ แล้วก็ไมล์น้อยด้วยมาดูกันเลขไมล์นะครับเหยียบเบรก จะเหยียบคลัตช์ให้ลึกที่สุดแล้วสตาร์ทนะครับไม่เหยียบคลัตช์สตาร์ทไม่ได้นี่คือ safety ของเขาตัวใหม่แล้วนะครับจอสิบนิ้วนะครับ touch screen ได้สั่งงานด้วยเสียงได้ Android แอปตรงมีครบหมดเลยนะครับมีครบหมดนะครับและไมล์มันแค่ หมื่นสามพัน โลนะครับลูกค้าครับซื้อได้ซื้อเลยนะครับซื้อได้ซื้อนะครับราคาดีด้วยนะครับน่าซื้อน่าใช้นะครับ สองจุดสี่ เอ็น ที ปียี่สิบสามไมล์ หมื่นสามพัน นะครับ
ครึ่งทาง
รถหกหก อ่า
ในวันที่ฉัน
เห็นไหมครับเครื่องส่งเสียงก็ฮึม
ได้จับมือของเธอ
เบาหน่อยเบาหน่อยนะครับต้องการเสียงเป้เนาะอ่ะป้ายนะครับนี่เปลี่ยนของเหลวให้พร้อมแล้วนะครับ ห้าพัน โลค่อยเปลี่ยนใหม่อ่ะครบนะครับจัดการให้หมดแล้วนะครับ เอกสารมีแน่นอนนะครับนี่เอกสารมีแน่นอนสำเนาอยู่ครบทุกอย่างนะครับมีครบทุกอย่างนะครับโอนได้นะครับสนใจคันนี้นะครับก็ add ไลน์หาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดไป ดูด้านหน้าเครื่องกันนะครับตัวเครื่องเนี่ยโครงสร้างต่างๆมันเหมือนกันนะครับต่างกันแค่ปีแค่นั้นเอง ตัวเครื่องนะครับ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับตัวเครื่องเนี่ยตัวเครื่องเดียวกันนะครับนี่เครื่องเหมือนกันเห็นไหมครับ รีโวนะครับเครื่องตัวนี้นะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนบล็อกอะไรเพราะว่าเครื่องนี้ทนอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เป็นวีโก้มานะครับวีโก้ก็เอาไปใส่ในพวกรถตู้ด้วยนะครับส่วนตัวเป็นตัวเครื่องรีโวเนี้ยก็ไปใส่ในพวกนี้กระบะตัวสูงนะครับรถ Fortuner นะครับก็ใช้เหมือนกันนะครับต่างแค่กระบอกลูกสูบนะครับต่างแค่ซีซีแค่นั้นนะครับอ่ะคันนี้นะครับปีใหม่แบบนี้นะครับโครงสร้างด้านหน้ารถเนี่ยเดิมแน่นอนนะครับ ตรวจอยู่แล้วนะครับถ้าไม่เดิมเราไม่ซื้อเข้านะครับบอกเลยนะ คานงคาหน้านี่ครับสภาพเดิม อาร์ แอล อยู่ครบ อยู่ครบนะครับนี่สภาพเดิมแบบนี้นะครับ ฝาเดิมนะครับฝาเดิมนะครับซีลต่างๆก็เดิมเลยนะครับตัวนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้สังเกตอะไรครับนี่ตาปั๊มโตโยต้านี่อยู่ครบเห็นไหมครับ รถเดิม นะครับรถเดิมๆเลยนะครับแก้มเปิดดูตรงนี้นะครับนี่แก้มเดิมนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ต้องอยู่ครบแบบนี้นี่คือจุดลับนะครับบางคนไม่รู้นะครับแกะดูได้นะครับแต่อย่าไปแกะพังนะต้องแกะเป็นนะครับ เอ บี เอส สี่ล้อนะครับนี่คือชุดระบบเบรก เอ บี เอส นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเห็นไหมครับไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขใดๆทั้งสิ้นนะครับระดับหม้อน้ำระดับพวกน้ำมัน power ต่างๆอยู่ตามระดับปกตินะครับ ไม่ต้องห่วงครับเป้เป็นช่างอยู่แล้วรับตรวจรถรับดูรถดูรถให้เป็นนะครับตรวจรถให้ลูกค้าได้แน่นอนลูกค้าซื้อรถกระบะกับเป้บอกเลยว่าคุณไม่ผิดหวังคุณได้ที่ปรึกษาเรื่องรถมือสองและได้รถสวยรถเดิมไปใช้ไม่โดนย้อมอย่างแน่นอนนะครับมาต่อกันอีกคันนะครับดูโครงสร้างของตัวกระบะตัวเตี้ยเกียร์ออโต้บ้างนะครับอ่ะเป็นยังไงคันหน้านะครับนี่มีรอยถลอกแบบนี้นะครับของรอยกดทับฝากระโปรงแบบนี้นะครับนี่คือเดิมแน่นอนรอย mark คิว ซี อยู่ครบนะครับนี่สภาพเดิมเดิม แผ่นเพจนะครับนี่เห็นไหมเดือน September ปีสิบเก้านะครับ ทะเบียน ห้าสี่เอ้ยสี่สี่สองสองนี่ครับอยู่ครบเห็นไหมครับสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบซีลโครงสร้างสภาพเดิมฝาเดิมไม่แกะไม่ไขฉนวนความร้อนก็อยู่ครบเช่นกันนะครับสวยเดิมนะครับสองคันนี้ซื้อได้นะครับและข้อที่เหลือบอกเลยซื้อได้หมดนะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าพร้อมซื้อคันไหนแค่นั้นเองจะเอาเกียร์ออโต้หรือ manual นะครับเลือกแบบไหนโทรมาหาเป้เลยหยิบมือถือตอนนี้นะครับโทรมาที่ที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับรีบทักหาโทรหาเป้เลยก่อนที่โปรจะหมดนะครับโปรของแถมมีให้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะไม่อยากให้พลาดกันนะครับกระบะ Smart Cab ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้มีให้สามคันเพิ่งเข้ามาเมื่อวานสดๆร้อนนะครับ แต่ต้องรอเก็บสีล้างสปาอีกหลายวันนะครับ แต่ถ้าใครพร้อมก็โทรมานะครับส่วนทางซ้ายจะเป็นตัวเกียร์ manual นะครับมีให้เลือกอยู่ประมาณเจ็ดคันนะครับไมล์ละไมล์น้อยสุดล่าสุดคือไมล์ สองพัน โลนะครับไมล์ สองพัน โลเท่านั้นนะครับทุกคันนะครับสภาพเดิมสภาพสวยไมล์เดิมไมล์แท้รถมือเดียวนะครับเช็คที่มาที่ไปทั้งหมดได้เลยนะครับสำหรับนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับกระบะนะครับตัวเตี้ยเกียร์ออโต้และเกียร์ manual นะครับใช้งานได้ทั้งคู่นะครับน่าใช้น่าขี่เลยสภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับทุกคันฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพและที่สำคัญนะครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านทั่วไทยนะครับไปได้หมดนะครับแล้วก็มีบริการรถสไลด์ส่งด้วยนะครับขับรถไม่เป็นไม่ต้องห่วงนะครับเข้ามาในกรุงเทพไม่ถูกกลัวขับออกไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามีรถสไลด์ส่งนะครับวันนี้นะครับก็ขอตัวนะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับวันที่ลูกค้ามารับรถเลยนะครับอย่าลืมนะครับรีบทักมาโทรมาหากระบะใช้งานเดิมๆนะครับไม่ต้องไปออกใหม่ป้ายแดงวันนี้เอารถที่ราคาถูกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพเหมือนใหม่แบบนี้นะครับบอกเลยมีรับประกันให้ทุกคันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ